สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะหน่วยบนแบบ3ตัวเดินยาวขั้นเทพนะคะ vs นะคะหน่วยบนแบบคู่คี่นะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันค่ะ หน่วยบนนะคะแบบ3ตัวเดินยาวขั้นเทพนะคะ เดิน22งวดนะคะสำหรับ3ตัวนะคะหน่วยบนจะมีสูตรที่ ไม่ค่อยเดินยาวถึง24-25งวดนะคะก็เลย ต้องเลือกมาตามที่มีนะคะ22งวดนี่ก็ถือว่ายาวมากแล้วนะคะส่วนใหญ่ที่เขาลงกันเนี่ย ก็จะประมาณ18งวดเนี่ยก็คือว่ายาวแล้วนะคะอันนี้22งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก041เด่น581ออก041ก็เข้ามานะคะที่1งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่925ผลรางวัลออกมาที่392นะคะก็เข้ามาที่2นะคะ2เนี่ยก็ อยู่หน่วยนะคะ2งวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน3ครั้งหลัก หมื่น3ครั้งหลักพัน10บน3ครั้งหน่วยล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก0เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9เราจะได้หน่วยบนนะคะเดินยาวขั้นเทพในงวดนี้นะคะ369 369นะคะสำหรับหน่วยบนเดินยาวขั้นเทพนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะหน่วยบนแบบคู่คี่กันบ้างนะคะ คู่คี่เนี่ยจะมีเดินยาวที่สุดก็20งวดแค่นั้นนะคะแต่20งวดนี่ก็ถือว่าเดินนะคะกำลังพอดีเลยนะคะ20งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก606นะคะเด่น460นะออก606นะคะเข้ามาที่6งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่คู่นะคะ026ผลรางวัลออกมาที่392นะคะเข้ามานะคะที่2 สูตรเราจะใช้นะคะหลัก แสนหลักหมื่นหลักพันร้อยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าครั้งที่1 5บวก0เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก1นะคะ เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9เราจะได้นะคะหน่วยบนในงวดนี้นะคะเป็นเลขคี่นะคะ359นะคะตามสูตรเลยนะคะ สูตรบอกมาแบบนี้นะคะว่าน่าจะมานะคะที่เลขคี่นะคะสำหรับ หน่วยบนนะคะถ้าใครชอบเลขคู่ก็ผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะ359กับ369ตัวชนของเรานะคะหน่วยบนขั้นเทพ vs หน่วยบนคู่คี่นะคะชนกันที่2ตัวนะคะก็คือ3กับ9นะคะ เพื่อนๆนะชอบไหมนะคะในงวดนี้นะคะระหว่าง3กับ9นะ แอดก็ชอบนะทั้ง2ตัวเลยนะคะสำหรับ3กับ9นะคะ ในหลักหน่วยนะคะจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดไหมเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงไม่ชอบนะก็แค่มองผ่านนะคะตามความน่าจะเป็นน่าจะมาที่เลขคี่นะแต่ถ้าใครชอบคู่คู่ หรือว่า อาจจะชอบนะที่คี่ๆนะคะแต่ว่าหลักสิบของเราเนี่ยได้ที่คู่แค่นั้นเองนะคะก็เลือกไปได้นะคะไม่จำเป็นต้องเชื่อตามแอนนะคะไม่จำเป็นต้องเชื่อตามสูตรนะคะให้เพื่อนๆเลือกที่เพื่อนๆชอบนั่นแหละนำไปเสี่ยงนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น10ล่างหน่วยล่างแบบคู่คี่นะ ก็จะทำสูตรนะที่ ง่ายๆให้ก่อนค่ะเพราะว่าต้องเซฟเสียงด้วยนะคะก็เลย เลือกสูตรที่ คลิปไม่ยาวมากให้กับเพื่อนๆนะในงวดนี้นะก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ